สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของคำที่มีรอหันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเปิดแบบฝึกภาษาไทยไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ พร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะคำที่มีรอหันนะคะ หรือว่ารอเรือสองตัวนะคะ อ่านว่ารอหัน คำที่มีรอหันนะคะ ไม่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนพยัญชนะต้น ประสมเสียงอะ และมีนอหนูสะกดนะคะ อ่ะ คุณครูตั๊กยกตัวอย่างเช่นคำว่ากันอ่านว่ากันนะคะ มีสระอะและมีนอหนูสะกดนะคะ เติมกอไก่ ก็จะอ่านเป็นออกเสียงกันนะคะ จัน เติมจอจานนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงจัน เรามาดูตัวอย่างคำรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปภาพแรกเลยนะคะ รูปที่หนึ่ง หญิงมีครรภ์ ภาพที่สอง กรรไกร ภาพที่สาม สังสรรค์ ตัวอย่างคำที่มีรอหันนะคะ อ่านักเรียนอ่านตามครูตั๊กนะคะ คำแรก กลันไกล กรันเชียง พระขัน คันไล มีคัน จันยา พันยา มันญาต สร้างสรรค์ สังสรรค์ สวรรค์ สรรเสริญ หรรษา อันนบ นักเรียนดูความหมายของคำว่าคันไลนะคะ หมายถึงไป จัญญานะคะ หมายถึงความประพฤติ กิริยาที่ควรประพฤติในหมู่คณะ หรรษา หมายถึงความรื่นเริงนะคะ หรือว่าความยินดี อนบหมายถึงห้วงน้ำนะคะ ทะเลหรือว่ามหาสมุทร เรามาดูตัวอย่างการใช้รอหันนะคะที่ไม่มีตัวสะกด เจ้าชายทรงใช้พระขันนะคะเป็นอาวุธ ขันในที่นี้หมายถึงมีดสั้นมีคมสองข้าง ใบมีดเป็นสันเล็กคล้ายหอก เอามาดูการใช้คำนะคะ ข้อที่สอง น้าออนภรรยาของน้าอนบมีครรภ์แก่ใกล้จะคลอด ภรรยาในที่นี้นะคะ ภาษาพูดก็หมายถึงเมียนะคะ อนบนะคะ หมายถึงห้วงน้ำทะเล แต่ในที่นี้เป็นชื่อของคนนะคะ ครรภ์หมายถึงท้อง ผู้หญิงที่มีลูกอยู่ในท้องนะคะ เราจะได้ยินคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือผู้หญิงหมายถึงผู้หญิงท้องนั่นเองค่ะคำที่ใช้บันนะคะ ออกเสียงบันนำหน้า มีอยู่หลายคำ คุณครูตั๊กยกตัวอย่าง เช่น บรรจบ บรรจง บรรทม บรรเทา บรรดา บรรทุก บรรยากาศ บรรลัย บรรเลง บรรยายนะคะ บรรยากาศนะคะ หมายถึงอากาศที่ห่อหุ้มโลกนะคะ ความรู้สึกนะคะ หรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนั่นเองค่ะคำที่มีรอหันนะคะ มีตัวสะกด อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น ประสมเสียงอะ และเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำ คุณครูตั๊กยกตัวอย่างเช่นคำว่า พัก อ่านว่า พัก อ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ กรรมกร พักพวก ธรรมดา วรรคตอน เว้นวรรค สรรพสินค้า เสร็จสรรพ สุวรรณ อุปสรรค สุวรรณนะคะ หมายถึงทอง อุปสรรคหมายถึงเครื่องขัดข้องนะคะ หรือว่าความขัดข้องอ่ะเรามาดูคำอ่านนะคะ กรรมกร อ่านว่า กรรมกร สรรพสินค้า อ่านว่า สรรพสินค้า สุวรรณ อ่านว่า สุวรรณ อุปสรรค อ่านว่า อุปสรรค ตัวอย่างการใช้คำรอหันมีตัวสะกด คุณตาเป็นคนกว้างขวาง มีพรรคพวกมากมาย พรรคพวกนะคะ หมายถึงพวกเดียวกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอย่างไร ฉันจะต้องทำงานให้เสร็จ อุปสรรคหมายถึงความขัดข้องนะคะ ถึงจะมีความขัดข้องมีอุปสรรค ฉันก็จะทำงานนี้ให้เสร็จ อ่ะเรามาดูการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้คุณครูตั๊กให้สองข้อ ข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านลงในช่องว่าง ข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จากคำอ่านนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกภาษาไทยหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ให้นักเรียนส่งใน Google Classroom เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเจอกับคุณครูตั๊กใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ